ครับผม วันนี้ก็จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาทั้ง สิบสอง ราศีประจำเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มีดวงดาวโคจรโยกย้ายราศีนะครับ อยู่ทั้งหมดก็คือ หนึ่ง ดาวพระพุธโยกย้ายนะครับ วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเก้านาทีเข้าสู่ราศีมังกรดวงที่หนึ่ง ดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีกุม วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ อยู่ที่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปดนาทีคือดวงที่สอง ดาวพระศุกร์นะครับ โคจรโยกย้ายราศีเป็นมหาอุดที่ลัคนาหรือว่าอยู่ตัวของราศีมีน วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาทีเป็นดาวที่สามและดวงสุดท้ายคือดาวพระพุธได้โคจรเข้าสู่ราศีกุมวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เป็นดวงที่สี่ ส่งผลต่อท่านที่เกิดลัคนา สิบสอง ราศีดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีมังกรเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แนวโน้มยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่นะครับ สิ่งไหนที่เคยอยากทำหรือว่าสิ่งไหนที่เคยดูแล้วเนี่ยมีแนวโน้มแต่ไม่มีโอกาส ผมว่ารอบนี้แนวโน้มการมีโอกาสค่อนข้างจะสูง สิ่งไหนที่เคยอยากทำรอบนี้จะได้ทำ เรียกว่าอยากจะออกมาตั้งตัวเอง อยากจะมาเป็นเจ้าของธุรกิจเอง ผมว่าเดือนนี้เหมาะสมนะครับ ช่วงเวลาเดือนนี้เดือนหน้าเหมาะสมอยู่ มีแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ดาวประจำตัวของคุณมีตำแหน่งมั่นคง แปลว่าใครก็ตามที่ผ่านมาเจ็บไข้ได้ป่วย ผมว่ารอบนี้โอกาสหายค่อนข้างจะสูง มีกำลังวังชามากขึ้น แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเดือนนี้มีโอกาสเดินทางบ่อย ท่องเที่ยวบ่อยนะครับ อาจจะเข้าสังคมบ่อย ระมัดระวังเรื่องของนะครับการดื่มบ้างนะครับ มันอาจจะทำให้ตัวของคุณเองนั้นขาดสติขาดสตางค์นิดนึง มันจะส่งผลเรื่องราวต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของ รายละเอียดที่เน้นย้ำนะครับ เดือนนี้เนี่ยขอเตือนอยู่อย่างหนึ่งก็คือดาวอังคาร โคจรเป็นห้าแก่ดวงชะตา หลักโหราศาสตร์เรียกว่าพินทุบาท ตัวพินทุบาทนี้นะครับ รายละเอียดการพยากรณ์หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ เพราะเราใช้ศัพท์ ของโหราศาสตร์นะครับ ใครที่อยากเข้าใจจริงๆเนี่ยเราแนะนำว่าเรามีหลักสูตรออนไลน์นะครับ ที่ได้เปิดสอนอยู่เนี่ยคุณก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างล่างนี้นะครับ ลองเข้ามาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ ว่าหลักสูตรเป็นยังไง หลักสูตรเป็นอย่างไรนะครับ แต่บอกได้เลยว่าหลักสูตรนี้ที่เราได้เปิดสอนเนี่ยคุ้มค่าจริงๆนะครับ เราได้นำเคล็ดลับต่างๆเนี่ยที่เราได้สะสมมากับครูโหรต่างๆ ยัดอัดอยู่ในหลักสูตรนี้ เรียกว่า คุณเรียนแล้วเนี่ยคุณมีความรู้สามารถนำไปใช้ได้ทันที รวมไปถึงนะครับสามารถไปเตือนครอบครัวหรือคนรักต่างๆเหตุร้ายที่มันจะเกิดขึ้นหรือการแก้ต่างๆไปอย่างไรผมว่าเรียนลงในหลักสูตรนี้นะครับมีมีโอกาสที่คุณจะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้นะครับเนื่องจากว่าคุณมีความรู้ความสามารถแล้วคุณก็มีวิธีการแก้ไขในดวงชะตาในหลักสูตรของเราแนวโน้มนี้จะเป็นไปในทิศทางที่ดีของลัคนาราศีมังกรนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องราวของความรักผมว่าเรื่องราวของความรักเดือนนี้ยังคงเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่ นะครับยิ่งช่วงกลางเดือนไปเนี่ยแนวโน้มคนรักหรือคนที่เริ่มต้นรู้จักแนวโน้มอายุน้อยกว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับกับดวงชะตาแต่ถ้าอายุมากกว่าแต่ทำตัวเป็นเด็กยังถือว่าพอเข้าดวงชะตาแต่ถ้าอายุมากกว่าด้วยเป็นผู้ใหญ่ด้วยผมว่าไม่ช้าเดี๋ยวมีปัญหาเลิกกันหรือต้องทะเลาะเบาะแว้งให้แยกจากกัน นะครับเพราะเกณฑ์ในเรื่องของคนรักที่อายุน้อยกว่าหรือทำตัวเป็นเด็กในเดือนนี้ค่อนข้างจะปรากฏเด่นชัดค่อนข้างจะมากนะครับนั่นคือคู่ที่เหมาะสมของลัคนามังกรในช่วงเวลานี้ส่วนเรื่องของเงินเงินทองทองผมว่าช่วงนี้เนี่ยแนวโน้มการปรับปรุงบ้านการซ่อมรถมันจะมาอาจจะเปิดสำนักอาจจะเปิดบ้านซื้อบ้านรีไฟแนนซ์บ้านแนวโน้มของมังกรในช่วงเวลานี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นหรือเรียกง่ายๆว่าพอดาวประจำตัวดีเนี่ยดาวอื่นๆมันส่งผลสอดคล้องเดือนนี้ยุ่งหน่อยแต่ยุ่งเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศี มังกรนั่นเองนะครับ
ครับ สวัสดีครับ อาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับ ก็เข้าสู่ปีที่ สิบห้า แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆ เพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น หรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
คุณยุทธเนี่ยใช้ได้นะวางฤกษ์ใช้ได้นะครับ แต่
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ